24 ชั่วโมงข่าว 91
ตี 5:07 นาทีแล้วค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่สำหรับวันนี้วันอังคารที่ 26 สิงหาคม 2568 นะคะสำหรับข่าวแรกใน 24 ชั่วโมงข่าวในรอบวัน เราจะเริ่มกันที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น เป็นรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกับรถบรรทุกทำให้น้องนักเรียนชาย2รายได้รับบาดเจ็บค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกับรถบรรทุกและมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณถนนใกล้เคียงกับปากทางเข้าบ้านหนองใสในพื้นที่ของอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบว่ามีรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy สีแดงแผ่นป้ายทะเบียน 4419 ขอนแก่นล้มคว่ำอยู่ในสภาพรถพังเสียหายนะคะใกล้กันก็พบว่าเป็นรถบรรทุก6ล้อฮีโน่สีขาวป้ายทะเบียน 7715 ชัยภูมิจอดอยู่ข้างๆกันนอกจากนี้ก็ตรวจสอบพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายเป็นน้องเด็กนักเรียนชายชั้นม.1 และชั้นม.5 ของโรงเรียนในพื้นที่ค่ะทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะนำผู้ได้รับบาดเจ็บทั้ง2รายส่งที่โรงพยาบาลบ้านไผ่จากการสอบถามผู้ขับขี่รถบรรทุก6ล้อเขาก็เล่าว่าตนเองนั้นได้ขับรถมาจากจังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่เมื่อคืนและได้จอดพักรถริมทางพอได้ถึงเวลาช่วงเช้าก็ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะขับรถบรรทุกไปรับรถไถภายในหมู่บ้านหนองน้ำใส พอเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเลี่ยงเมืองเพื่อที่จะเข้าไปหมู่บ้านเล็กน้อยก็ได้มีจักรยานยนต์คันดังกล่าวเนี่ยค่ะขับแซงด้านซ้ายแล้วก็ไปเกี่ยวกับข้างรถทำให้เกิดเสียหลักล้มและน้องนักเรียนทั้งสองรายก็ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ส่วนข่าวต่อมานะคะรัฐบาลต้อนรับสมาชิกรัฐสภาสหรัฐย้ำเป็นความสัมพันธ์แบบพันธมิตรและหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์แสดงจุดยืนแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาด้วยสันติวิธี คณะสมาชิกรัฐสภาสหรัฐอเมริกาจากพรรครีพับลิกันและพรรคเดโมแครตได้เข้าเยี่ยมคารวะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและสาราชการแทนนายกรัฐมนตรีในโอกาสเยือนประเทศไทยภายใต้โครงการสร้างเสริมความรู้เกี่ยวกับประเทศไทยแก่สมาชิกรัฐสภาสหรัฐอเมริกาประจำปี 2568 ค่ะโดยทั้งสองฝ่ายก็มีการหารือความร่วมมือทางด้านการทหารและความมั่นคงเศรษฐกิจและความร่วมมือระดับภูมิภาคพร้อมกับย้ำถึงความสำคัญของความเป็นพันธมิตรที่มีต่อกันมาอย่างยาวนานและเห็นพ้องขยายความร่วมมือระหว่างกันให้มากขึ้นโดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจดิจิทัลและพลังงานนอกจากนี้ในประเด็นชายแดนไทยกัมพูชารองนายกรัฐมนตรีก็ได้ย้ำจุดยืนของประเทศไทยนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีและความจริงใจพร้อมกับขอบคุณสหรัฐอเมริกาที่สนับสนุนการหยุดยิงซึ่งไทยเองก็มุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามข้อตกลงโดยในวันที่ 10 กันยายน 2568 ก็จะมีการประชุม GBC ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งก็เชื่อว่าการสนับสนุนของสหรัฐจะทำให้ช่วยแก้ไขปัญหาในการพัฒนาไปในทางที่ดียิ่งขึ้นค่ะทั้งนี้คณะสมาชิกรัฐสภาสหรัฐก็จะเดินทางลงพื้นที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีในวันพรุ่งนี้นะคะเพื่อติดตามข้อเท็จจริงและความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดด้วย มีเหตุเพลิงไหม้ห้องพักในโครงการบ้านเอื้ออาทรย่านรามอินทราซอย 127 หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีเพลิงไหม้ภายในโครงการบ้านเอื้ออาทรมีนบุรีซอยรามอินทรา 127 ถนนรามอินทราเขตมีนบุรีกรุงเทพลักษณะเป็นอาคาร 5 ชั้นใช้เป็นที่พักอาศัยค่ะต้นเพลิงนี้เกิดขึ้นที่บริเวณชั้น 3 เพลิงได้ลุกไหม้คอมเพรสเซอร์เครื่องปรับอากาศและลุกลามฝ้าเพดานพื้นที่เสียหายโดยประมาณ 6 ตารางเมตรนะคะประชาชนในพื้นที่ก็ใช้ถังดับเพลิงช่วยกันทำการดับเพลิงจนกระทั่งเพลิงสงบก่อนที่รถดับเพลิงจะไปถึงจุดเกิดเหตุทางด้านเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ทำการระบายควันและความร้อนในข้อสันนิษฐานเบื้องต้นของสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้น่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรที่เครื่องคอมเพรสเซอร์ของเครื่องปรับอากาศนะคะในที่เกิดเหตุไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ คราวนี้ก็มาต่อที่ เรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำรวบชายชาวอินเดีย3รายลักลอบทำครัวเถื่อนบนเรือหรูนะคะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการตำรวจน้ำร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาซึ่งเป็นชาวอินเดีย3รายด้วยกันค่ะฐานความผิดเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานตามมาตรา 8 พระราชกำหนดการบริหารการจัดการการทำงานของคนต่างด้าวแก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช 2561 โดยจับกุมได้ที่บริเวณท่าเทียบเรือตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำได้ออกปราบปรามอาชญากรรมในเขตพื้นที่รับผิดชอบบริเวณท่าเทียบเรือของตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตก็มีการตรวจเรือกลเดินเรือทะเลเฉพาะเขตนะคะโดยในระหว่างที่ทำการตรวจสอบพบว่ามีชายชาวต่างชาติกำลังช่วยการประกอบอาหารทางด้านเจ้าหน้าที่ก็เลยขอตรวจสอบเอกสารประจำตัวค่ะแต่ก็พบว่าทั้ง3คนเนี่ยไม่มีใบอนุญาตการทำงานแต่อย่างใดนะคะจึง ทำการจับกลุ่มผู้ที่ถูกจับก็ให้การว่าได้รับจ้างมาประกอบอาหารบนเรือสำราญดังกล่าวจริงโดยได้รับค่าจ้างในครั้งนี้เนี่ยเป็นเงินคนละ700บาทโดยผู้ที่ถูกจับทั้ง3รายก็รับว่าพวกเขาทั้งหลายเนี่ยนะคะไม่มีใบอนุญาตทำงานจริงค่ะมีเพียงแค่หนังสือเดินทางเท่านั้นทางด้านเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็เลยแจ้งข้อหากระทำความผิดฐานเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานตามมาตรา 8 พระราชกำหนดการบริหารการจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพุทธศักราช 2561 หลังจากนั้นก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนของสภ.ฉลองจังหวัดภูเก็ตดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ มีเหตุดินสไลด์ภายในวัดเกาะซีเรโชคดีไปที่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตคาดว่าน่าจะมาจากฝนตกอย่างต่อเนื่องก็เลยทำให้ดินที่อยู่บริเวณลาดเชิงเขาเคลื่อนตัวลงมาปภ.จังหวัดภูเก็ตได้รับรายงานเหตุการณ์ดินสไลด์ภายในพื้นที่ของวัดเกาะซีเรอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตลักษณะเป็นเหตุดินสไลด์ในพื้นที่ภายในวัดนะคะในเบื้องต้นเนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะทางด้านเทศบาลตำบลลัสดาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ให้การช่วยเหลือสาเหตุเนื่องมาจากว่ามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะก็เลยทำให้ดินบริเวณดังกล่าวซึ่งเป็นที่ลาดเชิงเขาเนี่ยเคลื่อนตัวลงมาในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบให้ความช่วยเหลือและเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะคะตำรวจรวบหนุ่มเมียนมาขนแรงงานเถื่อนอัดแน่นกระบะ13ชีวิตตำรวจทางหลวงชุมพรสกัดจับรถกระบะต้องสงสัยบริเวณถนนสายเอเชียกม.ที่ 24 ในพื้นที่ของตำบลครนอำเภอสวีจังหวัดชุมพรหลังจากที่พบว่าขับแซงช่องขวากระจกติดฟิล์มทึบและบริเวณท้ายรถก็คลุมผ้ามิดชิดค่ะและเมื่อเข้าทำการตรวจสอบด้วยไฟฉายก็พบว่ามีคนนั่งอัดแน่นเต็มคันจากการตรวจสอบพบว่าคนขับเนี่ยเป็นชายสัญชาติเมียนมาและมีแรงงานต่างด้าวซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติเดียวกันอีก13คนนะคะโดยทั้งหมดเนี่ยไม่มีเอกสารอนุญาตเข้าประเทศสอบสวนเบื้องต้นค่ะคนขับก็ให้การรับสารภาพค่ะว่า ได้รับการติดต่อจากนายหน้าชาวมอญในเขตพื้นที่ของจังหวัดชุมพรให้ไปรับแรงงานผิดกฎหมายเหล่านี้ที่ตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเวลาประมาณ 2:00 นของวันที่ 24 สิงหาคมก่อนที่จะลักลอบนำไปส่งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยเขาได้ค่าจ้าง 12,000 บาทนะคะทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาให้ที่พักพิงซ่อนเร้นหรือช่วยเหลือคนต่างด้าวที่เข้ามาโดยผิดกฎหมายก่อนที่จะนำผู้ต้องหาและรถกระบะทั้งหมดเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนของสภ.สวีดำเนินคดี อุบัติเหตุที่ยะลานะคะเป็นรถเก๋งชนเสาไฟฟ้า คนขับหญิงอายุ 36 ปีเสียชีวิต เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าและมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดค้างภายในรถค่ะบนถนนหมายเลข 410 เส้นทางยะลาเบตงใกล้เคียงกับซอยตะโละสาลี 9 พื้นที่หมู่ 4 ตำบลบันนังสาเรงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบค่ะพบว่าเป็นรถโตโยต้าสีขาวป้ายทะเบียน 478 ยะลาอยู่ในสภาพที่อัดติดกับเสาไฟฟ้าภายในรถมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงนะคะซึ่งเป็นคนขับอาการสาหัสจากการตรวจสอบเอกสารในเวลาต่อมาเป็นหญิงไทยอายุ 36 ปีได้รับบาดเจ็บ 1 รายนะคะหลังจากที่ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าได้ตัดไฟเรียบร้อยทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ใช้เครื่องมือตัดทางเพื่อนำร่างของผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาจากรถอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นก็ทำการปั๊มหัวใจก่อนที่จะนำเธอส่งโรงพยาบาลยะลาและทราบต่อมาว่าเธอได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่กองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่1ก็แจ้งเหตุกัมพูชาฮือรื้อลวดหนามที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว ที่กองทัพภาคที่1ค่ะชี้แจงกรณีเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยกองกำลังบูรพาได้ดำเนินการวางแนวลวดหนามเพื่อความปลอดภัยชั่วคราวให้กับคณะจังหวัดสระแก้วที่ได้ลงตรวจพื้นที่ของประชาชนในการเข้าไปทำการประเมินรายละเอียดที่ดินของประชาชนในเขตพื้นที่ของบ้านหนองจานเพื่อเป็นมาตรการในการรักษาความปลอดภัยชั่วคราวและจำกัดขอบเขตพื้นที่ชายแดนการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยเป็นไปตามกรอบการปฏิบัติด้านความมั่นคงโดยไม่ได้มุ่งก่อให้เกิดความวุ่นวายหรือกระทบกระทั่งกับฝ่ายใดซึ่งปัจจุบันกองกำลังบูรพาก็ได้เข้าไปพูดคุยชี้แจงในเรื่องของการดำเนินการวางแนวลวดหนามเพื่อความปลอดภัยชั่วคราวเพื่อไม่ให้ฝ่ายกัมพูชาได้เข้าใจผิดนะคะหลังจากที่มีการตรวจพื้นที่ของคณะจังหวัดสระแก้วในการตรวจพื้นที่ของประชาชนเรียบร้อยแล้วหน่วยก็ได้ดำเนินการปรับให้ดำรงสภาพเหมือนเดิม กองทัพภาคที่1ก็ขอยืนยันค่ะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นความเข้าใจผิดของฝ่ายกัมพูชาและฝ่ายไทยเองก็ได้มีการพูดคุยชี้แจงการปฏิบัติด้วยความระมัดระวังอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายและรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศ เรามาเติมเรื่องนี้กันอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ศาลแขวงพระนครเหนือจำคุกนักแสดงสาว2เดือนรอลงอาญา2ปีพักใบขับขี่6เดือน จากเพจสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะได้โพสต์ข้อความระบุกรณีนักแสดงสาวถูกดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหาขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงานปรับเป็นพินัยชั้นพนักงานสอบสวน 1,000 บาทข้อหาขับรถในขณะเมาสุราจำเลยรับสารภาพศาลแขวงพระนครเหนือพิจารณาจำคุก2เดือนปรับ 4,000 บาทรอลงอาญา2ปีคุมประพฤติ1ปีรายงานตัว3ครั้งบริการสังคม12ชั่วโมงพักใบขับขี่6เดือนสำหรับเพื่อนชายก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันนะคะในข้อหาดูหมิ่นซึ่งหน้าดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะได้กระทำการตามหน้าที่ต่อสู้หรือขัดขืนเจ้าพนักงานหรือผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงานตามกฎหมายในการปฏิบัติหน้าที่จำเลยรับสารภาพศาลแขวงพระนครเหนือพิจารณาจำคุก1เดือนปรับ 10,000 บาทรอลงอาญา1ปี ทางตำรวจ กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี จับกลุ่มแก๊งวัยรุ่นนะคะสร้างตัวเปิดเว็บพนันออนไลน์เงินหมุนเวียนกว่า100ล้านบาทต่อปี พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสอท.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันแถลงข่าวรวบแก๊งวัยรุ่นสร้างตัวรวมทั้งหมด8รายค่ะเปิดเว็บพนันออนไลน์มีเงินหมุนกว่า100ล้านบาทต่อปียึดทรัพย์ทันทีกว่า 1.5 ล้านบาทนะคะสืบเนื่องมาจากว่าทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจกก.1 บก.สอท.2ได้จับกุมและดำเนินคดีผู้ต้องหาเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์เครือข่ายมีรวย99ไปแล้ว5รายจนกระทั่งนำมาสู่การสืบสวนขยายผลเว็บไซต์อื่นๆในเครือข่ายที่เกี่ยวข้องอีก2เว็บไซต์ค่ะซึ่งเปิดให้บริการมาไม่นานแต่ก็มีผู้เล่นรวมกว่า 60,000 รายแล้วก็มีเงินหมุนเวียนเนี่ยกว่า13ล้านบาทต่อเดือนหรือกว่า100ล้านบาทต่อปีนะคะทางด้านเจ้าหน้าที่ก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะขอหมายค้นและเข้าไปตรวจค้นจุดเป้าหมาย2จุดด้วยกันได้แก่ คอนโดย่านปทุมธานีและหมู่บ้านย่านดอนเมืองหลังจากนั้นก็จับผู้ต้องหารายสำคัญเพิ่มเติมได้อีก3รายซึ่งถือว่าเป็นระดับหัวหน้ากลุ่มคนควบคุมคอมพิวเตอร์และดูแลในเรื่องของการโอนเงินพร้อมกันนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจยึดเครื่องคอมพิวเตอร์สมุดบัญชีธนาคารโทรศัพท์มือถือทองคำแท่งเงินสดกว่า 600,000 บาทตุ๊กตาแบรนด์ดังและนอกจากนี้ก็มีสินค้าแบรนด์เนมเครื่องนับธนบัตรและอื่นๆนะคะรวมเป็นมูลค่ากว่า 1.5 ล้านบาทค่ะเบื้องต้นทางด้านตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อ ช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นให้ผู้อื่นเข้าเล่นพนันในการเล่นทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานสมคบโดยตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินโดยมีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้จากการสมคบกันและร่วมกันฟอกเงินเจ้าตัวก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะก็ถูกควบคุมตัวพร้อมด้วยของกลางส่งดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วเดี๋ยวเราปิดท้ายกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะขบวนรถไฟเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์บริเวณทางลักผ่านทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เกิดอุบัติเหตุขบวนรถไฟเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 694/6 ระหว่างสถานีบ้านพรุกระเชงบ้านซองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะลักษณะก็คือจุดเกิดเหตุเป็นทางลักผ่านค่ะระหว่างสถานีบ้านครุกระเชงบ้านซองขบวนรถเร็วที่168กันตังกรุงเทพอภิวัฒน์ได้เฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์และมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นเพศชายอายุประมาณ15ปีไม่มีเอกสารใดๆติดตัวได้รับบาดเจ็บในลักษณะขาหักผิดรูปค่ะทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำผู้ได้รับบาดเจ็บรายนี้ส่งที่โรงพยาบาลยุพราชเวียงสะ ส่วนขบวนรถไฟก็ไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดนะคะทั้งหมดคือ 24 ชั่วโมงข่าวในรอบวันที่ผ่านมาค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมไลฟ์สดด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับข้อความที่ส่งมาให้สำหรับเช้าวันนี้ด้วยเดี๋ยวเราแวะไปที่ Facebook กันก่อนนะคะสวัสดีคุณมังกรธนัชชนแล้วก็จะมีปู่ผัดเพชรศรีช่วงคุณวิชุดาคุณ YLV โคราชก็มาอรุณสวัสดิ์ด้วยบอกว่าแถวแถวโคราชเช้าวันนี้ 26 องศาถามว่ามีฝนไหมแถวโคราชฝนยังไม่ถึงนะคะต่อที่ทางด้าน YouTube กันบ้างค่ะของทางฝั่ง YouTube ก็จะมีของคุณปิ่นชัยมียิ้มคุณอนนบคุณพราวมณีมียิ้มคุณปริยาชัยประทุมนกกระบี่แล้วก็จะมีของคุณมาโนชสำโรงทองด้วยนะคะอยู่บางพลีสมุทรปราการทางนู้น27 องศาฝนยังไม่มีเช่นเดียวกันคุณสุวัฒน์คุณนิตยานี่อยู่อุบลราชธานีนะคะนะวันนี้บอกว่า ฝนหยุดไปแล้วแต่มีลมแรงด้วยนะคะ26องศาคุณภัทรอุณหนันท์ด้าน7ยอดเชียงรายนะคะมาอรุณสวัสดิ์กับเราด้วยเช้าวันนี้ป่าซบจัดให้คุณเบียร์สวัสดีค่ะคุณอรวรรณกาดีโรจน์นะคะทักทายยามเช้ากำนันสุรพลวิรศาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามกำนันก็บอกว่ายังไม่มีฝนพายุก็ยังไม่มานะครับ26องศาครับผมนะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้สำหรับเช้าวันนี้ด้วยนะคะนะดูเวลาแล้วก็สมควรแก่เวลานะสำหรับการปิดหน้าจอไลฟ์สดตอนนี้แล้วนะเดี๋ยวไปฟังกันต่อนะทางด้าน FM91 นะคะก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมกันพรุ่งนี้เช้าติดตามกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
24 ชั่วโมงข่าว 91